รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad
จึงไม่สามารถซื้อทองมามัน
เป็นจิตอาสาในการปรับปรุงภูมิทัศน์มากๆเลยนะคะ
ครับระหว่างที่
ค่ะลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตเรียน
ราชตรงหน้าวันหัส
หรือวันที่ระลึก มหาจักรีบรมราชวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด กาญจนบุรี พร้อมด้วย ขอประกาศ ราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ มหาราช พระปฐมบรมกษัตริย์กษัตริย์ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกและ สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขึ้นเถลิงถวัลย์ปรุงพระพุทธศาสนาและการปกครองพระสงฆ์นิกรซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ขอพระบรมราชข้าพุทธเจ้า ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ด้วยหัวใจ เฮ้
ของจิตอาสาในวันนี้ค่ะที่เรามาร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจ
นะครับถ้าเป็นไม่ได้ให้ถึงเสาไฟฟ้านะครับถึงเสาไฟฟ้านะครับ
จริงๆถ้าจะลงมาก็รอ